ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะจากชั่วโมงที่ผ่านๆมานะคะนักเรียนเราเรียน หลายเรื่องนะคะ รวมทั้งเรื่องสุดท้ายที่เรียนไปก็คือภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะนักเรียนค่ะทีนี้ ครูจะให้นักเรียนมา ทำแบบฝึกหัดหรือภาระงานนะคะ นักเรียนไปดูนะคะ คำสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหลักภาษาไทยนะคะก็คือหน้าตารูปร่างก็คือเล่มนี้นะคะนักเรียนคือภาษาไทยเป็นแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะนี่คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกทักษะทบทวนนะคะนักเรียนค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจทำนะคะหลังจากที่ครูได้อธิบายในสัปดาห์ที่ผ่านมาในชั่วโมงที่ผ่านมาหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและทำแบบฝึกได้ถูกต้องทุกคนนะคะนักเรียน ค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะนักเรียนค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ